อยู่ ไร่สตอนะครับพี่น้อง <laughs> สตรอเบอรี่นะครับ โอ้นะครับ นี่นะครับ ลงไปเก็บเองนะครับพี่น้อง มักลูกใหญ่ลูกน้อยนะครับ เลือกเอาเลยนะครับ นี่ เป็นบรรยากาศนะครับ <laughs> สตรอเบอรี่ อยู่ภูทับเบิกนะครับพี่น้องนี่นะครับ นี่ <laughs> นี่นะครับ มาถ่ายรูปมาเซลฟี่ได้นะครับพี่น้อง แล้วก็ ขีดละ 10 บาท เอ้ย ขีดละ 50 บาทนะครับ <laughs> โลละ 500 นะครับพี่น้อง สดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับพี่น้อง อยากได้แบบใดก็เลือกเอานะครับ สิเอาจักโลก็ได้นะครับพี่น้อง บ่ได้จำกัดนะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งนะครับ หวาน โอ้ หอม โอ้ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นไร่สตรอเบอรี่นะครับ <laughs> นี่นะครับ ย่างเก็บเอาเลยนะครับ โอ้ นะครับ เจ้าของสวนเพิ่นใจดีนะครับ นี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง <laughs> ซิมไปหน่วยหนึ่งแล้วนะ <laughs> อันนี้หน่วยที่สองนะครับ แดงนะครับพี่น้อง แดงนะครับ นี่ นี่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำเด้อนะครับ <laughs> เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้อง โอ้ หวาน หวานครับ หวาน <laughs> โอ้ นี่นะครับ นี่อ้ายชายเพิ่นก็กำลังเก็บนะครับ สตรอเบอรี่ <laughs> ขออนุญาตกลับกล้องแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกแดงๆ ไม่ค่อยมีเนาะ ลูกแดงๆ
นี่นะครับพี่น้องนะครับ สตรอเบอรี่นะครับ เดี๋ยวเก็บแล้วก็ นี่นะครับ ขีดละ50 บาทนะครับพี่น้องโลละ500นะครับ
มาเก็บเองก็ดีเด้อมันได้ซิม
โอ้นะครับพี่น้อง เพิ่นปลูกเองนะครับเพิ่นปลูกเอง นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้อง หนึ่งสอง ครับ <laughs> นี่นะครับ เป็นบรรยากาศเจ้าของ เป็นเจ้าของเองเลยเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ปลูกเองขายเองเนาะ
ครับปลูกเองขายเองครับ
โอ้คือไม่ได้ฉีดยาเลยใช่ไหมครับ
มันก็พอมีบ้างถ้าสวนไหนบอกไม่มีมันโกหก
อ๋อก็มีเอาพูดตรงๆเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้นะครับนี่นะครับ
แต่มันอยู่ที่ช่วงว่ามันนานแค่ไหนแล้ว
อ๋อ วันนี้ก็ขายดี
พอเรื่อยๆครับไม่ขนาดว่าดีครับ
อยากฝากอะไรถึงคนที่มาเที่ยวไหม
อยากฝากถึงคนที่มาเที่ยวคือถ้ามาภูทับเบิกแล้วอย่าลืมมาแวะ เก็บสตรอเบอรี่ในสวนครับผม
สวนของคุณพี่อะไรนะ
เยอะครับผม
อ๋อคุณพี่เยอะ
ครับผม
อ๋อ <laughs> นี่นะครับพี่น้องนะครับเป็น เจ้าของไร่สตรอเบอรี่เนาะสวนสตรอเบอรี่เนาะ อยู่ภูทับเบิกนะครับนี่นะครับ ให้เก็บเอง
ครับผม
นะครับ
ตอนนี้เพิ่งจะออกลูกราคาก็จะแพงหน่อยครับ
อ๋อ ถ้าเป็นกล่องตัวนี้เท่าไหร่ครับ
250ครับไซส์จัมโบ้พิเศษ
โอ้โหจัมโบ้พิเศษนะครับพี่น้องนี่ นี่นะครับ จัมโบ้พิเศษ250
อันนี้ถังก็ถัง500ครับ
ตอนนี้ถังละ500นะครับพี่น้อง500 บาทนะครับพี่น้องนี่
โลนึงครับ
1 โลนะครับนี่ นี่นะครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับพี่น้อง มาเที่ยวภูทับเบิกนะครับ มา จอดถ่ายรูปนะครับแล้วก็ อุดหนุนสตรอเบอรี่ได้นะครับ <laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ให้เก็บบรรยากาศเนาะนะครับ <laughs> นะครับพี่น้องเป็นบรรยากาศนะครับสตรอเบอรี่นะครับ
บ่ค่อยมีเลยสุกแล้วเก็บไปหมดแล้ว
ได้จักโลแล้ว
ได้จักอัน2-3 ขีดนี่แหละครับ
คุณพี่รูปหล่อมาแต่ไสเนาะ
มาแต่อำนาจครับ
โอ้ นี่นะครับผู้บ่าวอำนาจนะครับพี่น้อง
แก้วบ่แก้วบ่
โอ้นะครับ เป็นยังไงเนาะมื้อนี้มาเที่ยว
รู้สึกตื่นเต้น
โอ้โหตื่นเต้นนะครับพี่น้อง นะครับ ไอ้ไส้เพิ่นตื่นเต้วนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ซิมได้เด้อนะครับ
ดอกอะไรพี่
เนี่ยผักอะไร
เอาเต๋า เต๋า
โอ้ สุดยอดนะครับ <laughs> ซิมไปหลายหน่วยแล้ว <laughs> นี่นะครับ เพิ่นบ่ได้ปล่อยบุฟเฟ่ต์นะครับ พี่น้อง เฮาซิมเฮาก็เกรงใจเพิ่นนำนะครับ บ่แม่นว่าเก็บกินเอากินเอาบ่ได้นะครับ พี่น้อง มันน่าเกลียดเนาะนะครับ <laughs> นี่นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ เจ้าของสวนเพิ่นใจดีนะครับ ใจดีนะครับ เพิ่นเป็นกันเองนะครับ พี่น้องมาเที่ยวภูทับเบิกนะครับ จอดอุดหนุนได้นะครับ พี่น้อง มาถ่ายรูป มาเซลฟี่ได้นะครับ มาซิมได้นะครับ พี่น้อง เจ้าของเพิ่นใจดี เพิ่นเป็นกันเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวซิมอีกก่อน <laughs> สุดยอด สุดยอด ดีๆ นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ โอ้ ดกอีหลีนะครับ สวยงามพร้อมนะครับ พี่น้อง นะครับ เป็นบรรยากาศ <laughs> ซิมอีกลูกหนึ่ง <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ